สวัสดีครับมาอยู่กับผมพอนะครับในเกม Mighty Fighter นะครับ ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ถึง 15 ไลค์ผมก็ปิดเสียงเกมแล้วเนาะมันดัง ก็ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาครับผม ก็คือหมานั่นเองครับผมมีหมา ก็มาเริ่มกันเลยครับ ผมรู้วิธีการเล่น 3 ตัวพร้อมกันก็กดเข้าไปใน Crazy Mode ครับผมแล้วกด Dog Fight นะครับผม นี่ก็เลือกตัวได้เลยมา ผมเป็นทูพีซ นะก็แล้วก็ โมไออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เดวิลอ่ะมาสู้กันเลยครับผม
ล้นไปนิดนะฮะลูกนี้ครับจังหวะโอ้
นี่ครับผมมันก็จะเล่น2ตัวพร้อมกันนะครับผม ไป เตะไปต่อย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  ไปซะโอ้ปึ๊บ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 ไล่ต่อยไล่ต่อย ไอเดวิลแบบโคตรโหด นะไล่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 โอ้โหพ่นไฟด้วย นี่ถ้าไม่ตายเกิดบูม แล้วก็ต่อยไปต่อยโอ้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 โดนตีโดน
อยากให้มีโอกาสได้เงยหน้า
โคตรยากและปึ๊บ เอาไป เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้โอ้โห สุดใช่ไหมเนี่ย แบบ โอ้โคตรโหดและเอาไปต่อ ป้องกันได้อีกและ จะตายแล้ว เออ โอ้ ชนะแล้วครับผม มารอบสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา ที่ผมปิดเสียงเกมเพราะว่าคลิปก่อนมันดังใช่ไหมครับผมไม่ได้ยินเสียงผมเลยนะ โอ้ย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  นี่เอาไป โอ้โหเอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โคตรเจ็บเอาไปกินไอ โอ้ โอ้ยเจ็บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย มันชื่อตัวอะไรสักตัวหนึ่ง เหลือโอเสมอกันแล้วครับ 1-1
สู้ต่อมันยังไม่จบ
มา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเจ็บเจ็บ อะไรเนี่ย โอ้ย เอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้เอาไปเอาไปเอาไปนี่และเอา ไป นี่ค้างคาวไปแล้ว ปึ๊บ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  เตะเตะเตะไอ้ค้างคาวนี่แหละเอาไปเอาไป โอ้โหกันกันกันและเอา ไป เฮ้ โอ้ย อะไร ฮะ อะไรเนี่ยไอ้ค้างคาวเหลือตัวเดียว อึดนะ อึดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ชนะครับผม ก็นี่ อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ level up นะ นี่ครับชนะนะครับมารอบสอง โอ้ลูฟี่ดูข้างหลังเป็นไรวะเนี่ย เหม็นตูดเหรอ ไม่ใช่อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป ตัวรัวๆเจียไปรัวๆ เออ เอาไป โอ้ เล่นอะไรรัวๆงั้น มันไม่ดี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 โอ้โหโอ้โห โอ้ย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  โอเครอบนี้ ทีมเม่นชนะนะ ปึ๊บปึ๊บเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป ปึ๊บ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  รัวๆเอารัวๆไปเลยรัวๆรัวๆเนี่ยผมต่อยรัวๆอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บและใช้ท่าไม้ตายแล้วรัวๆรัวๆถอยหลังไปไหนวะน่ะรัวๆเลยนะครับผมรัวๆรัวๆ ไอ้นี่ไปไหนวะ เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ไอ้ตดไฟ อะไร โห โดนทูพีซกำจัด ไอ้บ้าเอ้ย ปึ๊บปึ๊บเออเจ็บ เสมอกันอยู่ครับ1-1เอาไป เอาไป และ โอ้โหโอ้โหไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหปึ๊บ
หัวฉีด Easy Power 7
นี่ทูพีซเล่นและ คืนไป ไม่เคยสั่งไม่เคยสั่ง โอ้ ไออะไรวะเนี่ย ไอตดไฟแล้ว แพ้ นะครับผมครั้งนี้มาแพ้นะ ครับผม ก็มาครับผม มาลองซื้อตัวดู ก็ เอาตัวไหนดี ตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้ดิหรือตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้กันเนาะ นักฟุตบอล นี่ซื้อเล่นได้นะผมมาไปลอง นี่ นักฟุตบอล เอากดผิดอีก นะครับผม นี่ครับ ใช่ไหมนี่นักฟุตบอล ไปเริ่มใหม่ครับผม ผมจะลองเป็นนักฟุตบอลดู เอา ลูฟี่ ลูฟี่ไม่ได้เลย เอาเอยักษ์นี่กัน ได้สู้ค้างคาวแล้วไอ้นี่โอ้โหกลุ่มเดิมครับผม ได้สู้กับกลุ่มเดิมนะก็ เพิ่มเติมมีตัวนักฟุตบอลมาใหม่ โอ้โอ้ยดูท่าต่อยดิ อ๋ออันนี้คือการหม่งเนาะ ก็อะไรเนี่ยไอ้สุด โอ้โอ้ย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  เอาถ้าไม่ตายไป โคตรโหด ก็ อีกรอบหนึ่งครับผม ถ้าไม่ตายยังกับ อะไรวะ สักเรื่องหนึ่งอินาซึมะอีเลเว่นโก นักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยครับนะ ไอ้นี่นะ ปึ๊บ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 
กลับมาชมกันต่อนะครับโมร็อกโกคัดเลือกซาอุดิเชียรอบ
เอาไปเอาไปและเอา ท่าไม่ตายไป
2ทีมสุดท้ายกลุ่ม B นัดที่ 8 มีสื่อถ่ายทอดสด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ราชมังคลากีฬา
ต่อเวลาให้เอเลนนะครับกลายเป็นไททันนั่นเองนะ
แล้วก็โจแดน 1-0 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อะไรอะไรเนี่ยโอ้
คือเกมแม้ว่า
อีซุดมาตายตรงหน้าผมนะ
UAE มีโอกาสจะเบียด บุก มากกว่า
อีกรอบมาเลยซุด
แต่ทีมไทย
ปึ๊บผมเลงไอ้ซุดครับผมไอ้ซุดนะ
เมืองไทย
โอ้โห เรียกซื่อเรียกซะชื่อ ซะชื่อซะซื่อนะ อ๋อมันจะกลายเป็นไททันตอนที่จะตายใช่ไหม
ที่มีส่วนกับเกมมากที่สุดในสนามครับ
ไอเอเลนอะนะ
สำหรับโอมา
Game over ก็ นี่แหละครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์คลิปนี้ถึง 15 ไลค์ก็ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดี